เฮ้ยทำไมอ่ะ
กำลังดูว่าถ้าจะตั้งบริษัทต้องใช้เอกสารอะไรเนี่ยไม่รู้เลยเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย
เนี่ยไปดูคลิปของพี่คนนี้สิ
คือตัวไหนเหรอ
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของการจัดตั้งบริษัทนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างและใช้เอกสารอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเลือกธุรกิจในรูปแบบใดค่ะ ห้างหุ้นส่วนหรือว่าบริษัทจำกัดค่ะ ถ้าเราตัดสินใจได้แล้วนะคะ เราก็ต้องจองชื่อบริษัทผ่านเว็บไซต์ ดี บี ดี ค่ะ โดยชื่อที่จองไว้จะมีอายุ สามสิบ วัน ถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการต่อชื่อจะหมดอายุค่ะ
เอ้าแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างล่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เอกสารที่เราต้องใช้นะคะก็จะมีหนังสือบริคณห์สนธิค่ะแบบฟอร์มจดทะเบียนบอจหนึ่งถึงบอจห้าค่ะและสำเนาบัตรประชาชนของผู้ก่อตั้งและกรรมการค่ะเอกสารทุกฉบับนะคะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องครบถ้วนค่ะเราไปยื่นเอกสารกันเลยค่ะ
ค่ะได้รับหนังสือรับรองจากบริษัทแล้วยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อนะคะก็คือหนึ่งนะคะขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะและสองนะคะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็สามนะคะขึ้นทะเบียนกับนายจ้างนะคะถ้าเกิดมีลูกจ้างค่ะและสี่นะคะสุดท้ายเปิดธนาคารในนามบริษัทค่ะ ค่ะแต่ในบางกิจการต้องขอใบอนุญาตเพิ่มเติมค่ะเช่นธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะต้องขอใบอนุญาตเพิ่มเติมจากอย.ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะในการจัดตั้งบริษัทไม่ได้ยากเลยค่ะถ้าเราทำขั้นตอนถูกต้องและเอกสารครบถ้วนค่ะ
นี่ไงไม่ได้ยากเลย เราแค่ต้องมีเอกสารครบถ้วน
นะ